ที่ เรื่องของ สถานการณ์ โดยเฉพาะทางการเมืองคุณอภิสิทธิ์เองวันนี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่า ให้รัฐบาลเนี่ยเร่งรัด ช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางอย่าเลือกปฏิบัตินะครับ และที่สำคัญอย่าแบ่งแยกประชาชนเพราะว่ายังแล้วที่สำคัญคุณอภิสิทธิ์ได้กล่าวหาว่า คือวันนี้ทางรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยดูแลเกษตรกรชาวนามากกว่าชาวสวนยางและสวนปาล์มซึ่งเรื่องนี้ผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะครับรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้ดูแลพี่น้องเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนยางก็ดี สวนปาล์มก็ดีหรือเกษตรกร ชาวนาก็ดีนะครับเราดูแล โดยไม่มีการเลือกปฏิบัตินะครับล่าสุดแม้แต่การที่ออกนโยบายในการที่จะใช้วงเงินฉุกเฉิน 5,628 ล้านในการดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็ดำเนินการ วันนี้ผมไม่อยากให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปบิดเบือนข้อเท็จจริง แล้วทำให้เกิดความสับสนและที่สำคัญมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งของพี่น้องประชาชน ชาวเกษตรกรชาวสวนยางสวนปาล์มที่กำลังชุมนุมขณะนี้ คุณอภิสิทธิ์เองนะครับเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน เป็นผู้นำฝ่ายค้าน และที่สำคัญเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่มีฐานเสียงในภาคใต้ วันนี้สสโดยเฉพาะพื้นที่นี้มีการชุมนุมอยู่ที่นครศรีธรรมราช ก็มีสสประชาธิปัตย์เต็มพื้นที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เต็มพื้นที่จังหวัดนคร จังหวัดชุมพรเองนะครับก็เต็มพื้นที่ วันนี้คุณอภิสิทธิ์เมื่อมีฐานเสียงมากในภาคใต้เมื่อลงไปแล้ว ในฐานะที่ เป็นตัวแทนประชาชนนะ ซึ่งเขาไม่เลือกว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านต้องช่วยเหลือในการที่จะเจรจาประสานงาน โดยเฉพาะการที่ปิดถนนเส้นทางรถยนต์ก็ดีทำให้ประชาชนในภาคใต้ก็เดือดร้อนนักท่องเที่ยวก็เดือดร้อนพี่น้องเกษตรกรก็เดือดร้อน การปิดเส้นทางรถไฟขณะนี้ก็ได้รับผลกระทบไปหมดนะครับผมอยากให้คุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยแทนจะกล่าวหาว่ารัฐบาลเนี่ยมีการเลือกปฏิบัติ หรือสองมาตรฐานเนี่ย รวมถึงกล่าวหาว่ามีการแบ่งแยกประชาชนนั้นคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ทั้งที่ไม่เป็นความจริงนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็เอาสิ่งที่ได้สะท้อน โดยเฉพาะการลงพื้นที่เนี่ยควรจะเป็นตัวกลางในการเจรจาและการให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยการประสานงานกับรัฐบาลอย่าลักษณะเหมือนเอาการชุมนุมของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยของภาคใต้เนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเมือง ในการที่จะโจมตีรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ซึ่งไม่เกิดประโยชน์นะครับผมอยากให้เห็นว่าเรื่องนี้ เรื่องเฉพาะ ราคายางตกต่ำเนี่ยขอให้เป็นเรื่องของบ้านเมืองเรื่องของการบริหารที่ทุกฝ่ายทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านต้องช่วยกันนะครับผมไม่อยากให้มากล่าวหารัฐบาลและไปบิดเบือนข้อมูลแล้วเกิดความสับสนจนเกิดไปลักษณะเหมือนกับลักษณะกล่าวหาว่ารัฐบาลเลือกปฏิบัติทั้งที่ไม่เป็นความจริงนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้ผมทราบมาจากตัวแทนรัฐบาลก็จะมอบให้ ท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี พลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องเนี่ยลงพื้นที่เอามติครม.ไปพบกับพี่น้องประชาชนในภาคใต้ และที่สำคัญในทำเนียบรัฐบาลก็จะมีการเชิญตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยก็มาพบพูดคุยกับตัวแทนของรัฐบาล อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นว่า คุณอภิสิทธิ์ควรจะหาทางที่จะมีความ ช่วยเหลือ ในสถานการณ์เหล่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในภาคใต้เอง กระทบต่อการท่องเที่ยวการลงทุนรวมถึงกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมว่าทุกฝ่ายต้องมาช่วยกัน ไม่ใช่มากล่าวหากัน แล้วก็อาศัยใช้เวที การที่มีการชุมนุมเนี่ยมาโจมตีรัฐบาล เพื่อลดความน่าเชื่อถือก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ